สวยงามครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอย วันนี้ผมก็จะมาลง rank ด้วยนาครอสอีกครั้งนะครับ มาลงบ่อยแล้วนาครอสเนี่ย ก็อันนี้อยู่ใน patch ใหม่นะครับ แล้วก็ยังเป็น rank ยังเป็น season เดิมนะครับ ก็มาดูว่าเราจะสามารถชงให้ทีมได้ยังไงบ้างนะครับ วันนี้ผมมากับ เพื่อนผมนะครับMAIX นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า Max นะครับ อ่านปากอีกรอบ Max มันจะเติม ZX อะไรขนาดนั้นเนี่ยโอเค ไปรอดูในตัวเกมกันดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้ same hero ครับ เหมือนกันอย่างกับแกะ แค่นี้แค่ spell ที่แตกต่างนะครับ แต่เรื่องฮีโร่นี่คือแบบ เหมือนกันเลยนะครับ คีแค่ตัว skill ที่ไม่เหมือนนะ เพราะงั้นก็วัดกันเลยเรื่อง step ไปเลยนะครับว่า ใครเดียวใครนะครับ ใครมีปัญหาเหงื่อออกนิ้วให้แนะนำให้พกทิชชู่ติด ตอนเล่นนะครับ เอามาเช็ดก่อนเล่นนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ผมลองเริ่มฟ้าก่อนนะครับ ผมจะลองเริ่มฟ้าก่อนบ้างนะ ปกติจะเริ่มแดงนะฮะ เพราะว่า เห็นมีพี่ผมแนะนำว่าเนี่ยลองเริ่มฟ้าให้มันแบบตรงข้ามกับตัวมังกรดูนะเผื่อมันจะมีประโยชน์นะฮะ ตอนเข้าแก๊งอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจริงไหมนะ โอ้ยชิบหายแล้วอย่าทุบดอย อย่าทำผมเลยจริง จะทุบ เนี่ยเหมือนเดิมฮะเราฉวยโอกาสตอนที่เขาพิมพ์กันฮะ <laughs> เราจะรีบฟาร์มอะฉวยโอกาสตอนเขาพิมพ์ นี่มาเล่นกับ FC เนี่ยทำไมมี FC เต็มไปหมดเลย เหมือนเราจะอวยตัวเองซะงั้น ไม่ได้จะไม่อวยตัวเองอะ skill พลาดได้เมื่อกี้ ครับ จิบๆนะตอนนี้ เฮ้ยคาร่าอยู่ในพุ่มนั้นเหมือนเขาจะเห็นเรานะ เดินออกไปดีกว่า ครับ ครับ work ครับ work ได้มังกรเล็กตัวแรกมาก่อนนี่ถือว่าโอเคนะได้ตังค์กันนิดหน่อย รีบฟาร์มกันต่อ รู้สึกเหมือนตัวของ ไออะไรนะ มัวแต่อ่านเดี๋ยวไม่ได้พากแล้วเนี่ย ตัวของนาคอสศัตรูเขาจะ เมื่อกี้ตรงกลางนะแต่หายไปไหนไม่รู้นะ เดี๋ยวขอเช็คมังกรก่อนนะ เพื่อความชัวร์โอเคไม่มีครับ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ นาคอสตรงนั้นฮะ แต่รู้สึกว่าวูคองน่าจะพอต่อต้านกับนาคอสได้บ้างนะ นาคอสเดินมากลางนะโอเคไม่เป็นไร ฟาร์มไปก่อนครับ อันนี้คือเราเริ่มแดงก่อนนะ ก็ เดี๋ยว คิดว่าไปเก็บคลิปล่างเสร็จแดงเกิดละ สมมติจะมีตัวเด่นนะ ข้างล่างนะนาคอเขามาอยู่ตรงฟ้าด้วยนะ โอ้โหแย่นะ โอ้โห ถอยเดียวฮะ ไม่ทำอะไรได้บ้างโอ้โห ลองดูครับโอ้โห ทาร่าตัวนี้นี่แข็งใจได้ฮะ แต่เหมือนสึกเหมือนเราจะมีเพื่อนมาช่วยครับ เมื่อกี้ให้เครดิตทาร่านะแม้ว่าเขาจะสดแต่เขาเป็นคนชงให้ ทีมสามารถคิวกันต่อได้นะครับ โดยส่วนตัวคิดว่าเมื่อกี้สดไปนะ <laughs> เกินไปนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรฮะ เราผมไม่ใช่ดอยใครทั้งนั้นแหละ เป็นตัวตัวเองทั้งนั้น โอเค ไปต่อครับ คือเมื่อกี้เขาสดมากไงส่วนตัว ถ้าเมื่อกี้ผมไม่เข้าไปช่วยเขาจะตายฟรีนะ ซึ่งผมยังเลือดเต็มอยู่ผมเลยแบบตัดสินใจอะลองดูก็ได้ ถ้าเกิดแย่ก็ออกมานะครับถ้าเกิดดีก็ใส่ต่อนะ ประมาณนี้นะคอสฟาร์มตรงนั้นนะเราเห็นนะฮะเขาน่าจะต่อเลสนะฮะอันนึงเดินเข้าดีๆนะเขาจะมองไม่เห็น ไหนเขา น่าจะอยู่ตรงนั้นนะไม่รู้ไปไหน อ๋อน่าจะเจอละ ไม่โดนนะ ไม่พอนะ โอเคครับ ครับเก็บครับ นะครับสวยครับ เหมือนลากๆไม่ไปไงไม่รู้ไม่เป็นไร บางครั้งมันก็กดไม่ติดนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นการกดไม่ดีหรือระบบมันแหลกอะไรสักอย่างนะแต่ช่างมันเถอะ ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้เล่นบ่อยนะสำหรับตัวนาครอสเพราะว่านั่งทำคลิปอื่นให้เพื่อนๆอยู่นะครับก็ ถ้าฝีมือตกบ้างก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้นะ แบบขอกากบ้างสักแป๊บได้ไหมอะไรอย่างงี้ <laughs> ความจริงมันต้องให้คลิปทาให้บัฟทาร่านะเพราะว่าทาร่าถือบัฟนี้จะโกงมากๆเลยนะครับ เขาจะเห็นเรานะฮะ ไม่เป็นไรครับไม่ต้องรีบนะฮะฟาร์มไปก่อนก็ได้ครับ นะข้างล่างว่างนะเราจะเริ่มฟาร์มข้างล่างกันนะ เขา เราก็มีอ่ะนี่ <laughs> เห็นคิซี่ตรงนั้นเนี่ย มาอยู่แล้ว เนี่ยไปฟาร์มป่าบนต่อนะฮะตอนนี้ ช่วงการเขาไม่ค่อยบวกกันนะไม่รู้เพราะอะไรเนื่องจากเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเสียเปรียบแล้วก็ได้เขาเลยไม่ค่อยบวกกันต่อนะ แต่รู้สึกเหมือนข้างบนนี่จะมีประเด็นนะ เพราะว่าการที่ มีทาร่าไปด้วยนี่ทาร่าเจ็บแน่นอนนะ เราบอกไปเงี้ยเราไปเงี้ย เดี๋ยว เรายืนคุมกันนะเพื่อเมื่อกี้เห็นนาคอน่าจะไปเอาปลาฟ้าถ้าเราเช็คไม่ผิดนะฮะ ใช่ไหมครับ นึงนะตั้งเมื่อกี้ไม่ตั้งตัวตีใกล้สุดนะโอเคตั้งละ <laughs> เมื่อกี้ตั้งตีห่างชิดน้อยสุดมาตลอดเลย เนี่ยค่อยๆดูฮะ หามุมเขาพลาดนะ ฟาร์มมาครับ รู้สึกเดี๋ยวให้แม็กไปกันนะฮะ ใช่ ครับจังหวะนี้ โอ้โห ออกนะ เรายึดป่าเขาเอานะ นะคอยเขาเอานี่ก็ นะครับ ไม่อยู่นะ ทาร่านี่เจ็บมากนะแต่ว่า เลือดก็ยังครบอยู่นะ ส่วนตัวเรื่องที่ผมพูดไปเรื่องบั๊กนี่มันถามว่ามันมีปัญหามากไหมก็มันก็อาจจะช้ากว่าเดิมประมาณเสี้ยววินะใช้คำว่าเสี้ยววิพอนะ เอาให้ คือความจริงก็อยากได้บัฟนะแต่เอาเถอะถ้าเขาอยากได้ ขอบัฟเขาได้ปะวะ เขาจะให้ ดีใจนะ เนี่ย มาต่อตอนนี้ตั้งนำนะ เราแค่แบบคุมเชิงไปเรื่อยนะฮะแยกดันคุมมังกร อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะเล่น safe มากขึ้นนะ โอเคสวยงามครับ เมื่อกี้เรียกว่าเก็บได้ขาดมากนะผมว่า นาคอเขามีโอกาส react น้อยนะฮะเขาเดินผิดที่นะไม่ได้เอาแทงมานำหน้านะ เดี๋ยวเราไปนั่งเคลียร์กับทาร่าแล้วกันนะ เอ๊ะแบบนึงช่วยเพื่อนก่อนนะ หาละ โอเค เราไปเคลียร์ทาร่ากันนะ ซึ่งเหมือนทาร่าน่าจะยังเกลียนอยู่ หรือเปล่าขอเช็คคุ้มกันนะเจอแล้ว นะครับวิ่งไล่ครับ บัฟฟ้าหมดแล้วไม่ฟ้า ถือว่าเร็วพอตัวนะ เจ็บไป ครับ แยกดันนะ split push เอานะครับตอนนี้คือทีมได้เปรียบนะ เราคุมได้ทาง object นู่นนี่นั่นนะเต็มไปหมดนะ โอ้โหแบบนี้ ตีป้อมกันนะ ครับ เซตนี้มันจะคล้ายๆของกิจงานนิดๆนะครับแต่คือสลับกันตรงสปีโบเคนไอ Spear of Longinus กับ เรียกว่าอะไรกับดาบสายฟ้านะเพราะผมชอบ Spear of Longinus ก่อนนะ มันเจาะเกาะแรงดีนะครับมันเหมาะสำหรับการใช้ ulti ต้นเกมมากๆนะ ช่วงแบบที่ออกได้ชิ้นแรกนี่ค่อนข้างแรงนะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะที่ออก spear ก่อนเนี่ย เนี่ยถ้าเราแยกดันนี้ได้อยู่สักพักก็เดี๋ยวเราก็ได้เปรียบนะครับ ค่อยๆเล่นก็ได้เซฟๆนะ หาจังหวะดีๆครับ เดี๋ยวก็ต้องมีหลุดมีพลาดกันบ้าง โอ้ สวยงามครับเราคง เนี่ยคือทีมเรามีไวโอเลตนะฮะเขาก็จะขึ้นป้อมรัวๆได้นะโอ้โห รู้สึกเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ตั้งตีอ๋อเรามีตั้งตีป้อมด้วยนี่หว่า ลืมว่าต้องปิดก่อนนะ เอ้ยไม่ใช่ ตั้งไงวะไม่ใช่นี้ เมื่อกี้ถ้าเราตั้งไว้งั้นมันเลยต้องแบบกดตีใกล้นะครับไม่งั้นมันเลยไม่ยอมหันไปตีป้อมนะงงไหม <laughs> เหมือนเราเลือก option ให้มันมีตีป้อมแล้วถ้าเราไม่กดตีป้อมมันก็จะไม่ตีให้นะฮะเราจะคิดว่าตรงกลางมันตีฮีโร่นะ อะไรเงี้ย ให้เขานะ ตอนนี้3ทางนะ3ทางจะเป็น mega creep นะครับ ตอนนี้ของเหลือชิ้นเดียวก็จะตันแล้วนะครับ เราไปพร้อม super creep 3ตัวตรงกลาง ไม่น่ายากโอ้โหตอนนี้ทุบทาร่าตายไปแล้วแทงเขาหายไปแล้วนะ อันนี้คือแบบเล่นไม่ได้แบบสดๆนะก็คือแบบยื้อเกมแบบประคองเกมรัวๆนะครับ เวลาจะตีป้อมพยายามโดดไปแค่ตีแค่นี้พอนะครับติด Omni Arm ไปตีทีหนึ่งนะ ป้อมจะเลื่อนรถเยอะมากนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับอันนี้คือวิธีการแบบปล่อยป้อมนะแบบว่า ไม่อยากเสี่ยงมากคือแบบโดดไปฟันลูก skill หนึ่งออกเลยอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็จะไม่ค่อยมีเรียกอะไรเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะนะเพราะว่าฝั่งศัตรูเขาก็ค่อนข้างแบบ เอาเรียกว่าไงไม่ค่อยสู้ไม่ค่อยแบบ หาเรื่องกันเท่าไหร่นะคือเขาก็แบบเดฟไปเรื่อยๆนะครับแต่ทำให้เราสามารถแบบยึดโซนป่าเขาได้เรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นมังกรเล็กมังกรใหญ่หรือแม้แต่คีป่าเขานะครับจะทำให้ตัวเงินเนี่ยห่างกันเยอะมากๆสุดท้ายก็คือจะจบด้วยการที่เขาไม่สามารถมี item เทียบเท่ากับฝั่งเราได้นะแล้วเขาก็จะแพ้ไปตามปริยายนะครับ ก็คือเราแบบเราไม่ค่อยเสี่ยงแบบไม่ค่อยสดเข้าไปฆ่าเขาเราไม่ค่อยเปิดโอกาสให้เขาเอาคืนนะครับมันก็เลยทำให้เขาค่อนข้างที่จะ ต้องแบบเก็บอยู่ในป้อมอย่างเดียว เราก็ไม่สดเข้าไปในป้อมเขาเขาก็เลยแบบเหมือนแบบ ต้องรอเวลาพลาดครับประมาณนั้น โอเคครับ สำหรับเซต item นี้ก็เป็นเซต item ที่ผมใช้ในคลิปนี้นะครับก็ จะเป็น Broken Spear ตามด้วยดาบสายฟ้านะครับ แล้วก็ Oni Arm แล้วก็ Death Sickle นะครับ คือเซตเนี้ยถามว่าคล้ายของกิจไงไหม เรียกว่าเหมือนเลยก็ได้นะครับตอนออกของครบคือชิ้นคือเซตเดียวกันเลยแต่หมายว่าลำดับการออกเนี่ยผมจะออก Spear of Longinus ก่อนนะครับเพราะว่าผมชอบเจาะเกราะแค่นั้นครับไม่มีอะไรส่วนกิจไงน่าจะชอบเรื่องดูดเลือดกับเรื่องวิ่งไวอะไรพวกนี้มากกว่านะครับ กิจไงเลยเลือกออกเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วน Oni Arm เนี่ยมันมีประโยชน์ในการตีป้อมนะครับเวลาโดดใช้ skill 2มาตีป้อมปุ๊บเนี่ยแรงมากเลยนะดูจากเมื่อกี้ตอนท้ายเกมที่ตีเนี่ยหายเป็นข้อเหมือนกันนะครับแค่กด skill 2มาตีนะจะได้แล้วก็โดดออกไปเลยนะครับเพื่อแบบ save ตัวเองนะครับ เรื่อง rune ผมก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะก็คือ Awake 7 ก้อนนะครับ Onslaught อีก3ก้อนครับ ตรงกลางเป็นโทน10ก้อนนะครับ ส่วนด้านขวาผมเป็นDragon Claw นะครับ3ก้อน ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์ครับคนละไลค์ครับคนละแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมมากเลยแล้วก็อย่าลืมไป ติดตามแฟนเพจผมด้วยนะครับตอนนี้ก็มีแฟนเพจแล้วก็สามารถสอบถามข้อมูลอะไรที่อยากรู้ได้ครับแต่ก็ถามกันแบบสั้นๆเอาแต่เนื้อๆนะครับผมจะได้แบบ ไม่ตอบเยอะนะครับผมบางครั้งผมก็ต้องใช้เวลาตอบมากเหมือนกันนะครับบางครั้ง ขอแบบถามแบบตรงประเด็นนะผมจะตอบให้ตรงประเด็นเลยนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ก็มาเล่น Rank ให้ดูนะครับก็ อาจจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้บ้างหรือไม่เป็นแนวทางให้ได้บ้างก็ แล้วแต่เพื่อนๆจะซึมซับไปได้นะครับ วันนี้ก็แค่นี้แหละครับก็ขอให้สนุกกับคลิปต่อๆไปนะครับก็สวัสดีครับ